อยู่กับของแก่ของเจ็บของตาย ก็ต้องเรียนรู้มัน อยู่กับของที่เกิดขึ้นมาตาย อาศัยอยู่กับของที่มันแปรปรวนได้เปลี่ยนแปลงได้ เราจะไปทุกข์ทำไมในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนั้น ฝึกเรียนรู้หลักอนิจจังไม่เที่ยงทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาควบคุมเป็นไปตามต้องการไม่ได้ศึกษาหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย จนทำมารู้แก่ใจ พอมารู้แก่ใจแล้วทีนี้ อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ มันจะรู้ในคำตอบเดียวว่าอ๋อมันถึงเหตุผลของมันแล้วนะ เด็กถึงเวลาของมันแล้ว ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย วัตถุสิ่งของก็เหมือนกันถึงเวลาที่มันต้องหักต้องพังไปแล้ว ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนอะไรกับใจ แต่ถ้าเราไม่ศึกษาหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเราไปยึดเข้าที ไปยึดเข้า พอไปยึดเข้าตอนนั้นแหละ ความทุกข์มันก็ปรากฏขึ้นภายในจิตใจนั้น เมื่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นมันเสื่อมสลายลงไปแล้ว ยอมรับไม่ได้ เพราะจิตไปยึดมากเกินไป มันไปยึดมากเกินไปนั้นมันต้องไปใส่ใจอะไรมันมากนักบริหารจัดการด้วยสติปัญญาพิจารณาอยู่ในกายในจิตของเรา คนอื่นในเรื่องของเขา เอาเรื่องของเรานี่แหละ ดูกายดูใจดูกายดูใจดูจิตดูใจของเรา ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไป จะสุขก็สุขไปอย่างนั้นเอง ทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เกิดดับเกิดดับตลอดเวลา จะมีชีวิตมีวิญญาณครอง มีชีวิตไม่มีวิญญาณครองเหมือนต้นไม้ หรือ ไม่มีทั้งชีวิตไม่มีทั้งวิญญาณครอง พวกโต๊ะพวกเตียงพวกตัง ของใช้เครื่องถือตัวบ้านตัวเรือน ตัวเหล็กตัวขังอย่างกระเป๋าถือเรานะมันไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณครอง เมื่อลงในความหมายของสัตวธาตุ มันตกเป็นเมืองขึ้นของสังขารเป็นไตรลักษณ์เรียกว่าสัพเพสังขารานิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดา สัพเพธัมมาอนัตตาติ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราวัตถุสิ่งของอะไร ดูคนโดยความหมายที่เป็นปรมัตถะ คำตอบที่แท้จริงนะ ในร่างกายของเรานี่นะ เนี่ยท่านเรียกว่ารูปสัญญานามสัญญาหรือรูปกับนาม เรียกว่านามรูป จิตก็เป็นเรื่องของนาม รูปก็คือร่างกายขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสธรรมารมณ์ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสธรรมารมณ์ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลก มีชื่อว่า สิ่งนั้นนั้น มีชื่ออย่างนั้น เป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องดูไกลหรอก ดูในจุดในตนตัวของเรา อาการ32นะ เกศาคือผม โลมาคือขน นขาคือเล็บ ดันตาคือฟัน ตะโจคือหนัง หรือจะไล่ไปใน อาการ32ที่เราเคยสาธยายกัน ที่เป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเป็นเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่า น้ำดีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหมดน้ำลายน้ำมันข้น จำตรงนี้ไว้นะ จำตรงนี้ไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีชื่ออะไรก็ช่าง มันเป็นสักแต่ว่าธาตุดิน มันเป็นสักแต่ว่าธาตุน้ำมันเป็นสักแต่ว่าธาตุลม มันเป็นสักแต่ว่าธาตุไฟ และมันก็เป็นสักแต่ว่าวิญญาณธาตุนั่น จะเพิ่มอีกธาตุหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าอากาศธาตุ อากาศกับออกซิเจนอากาศก็คือออกซิเจนนะ คำลม มันคนละอย่างกันจำตรงนี้ได้ว่าธาตุจะมีชื่ออะไรก็ช่างจะเป็นสิ่งไหนเป็นเพศใดก็ช่าง สุดท้ายมันเป็นสัตวธาตุเท่านั้น ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ จะเป็นรูปก็ตามเป็นกลิ่นก็ตามเป็นรสก็ตามเป็นเสียงก็ตามเป็นการสัมผัสถูกต้องก็ตาม จะสุขด้วยกับมันก็ตามจะทุกข์ด้วยกับมันก็ตาม จะรับรู้เลยเฉยอยู่ก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นระบบของธาตุ เพียงแต่ว่า ใส่ความหมายเป็นนัยยะแห่งสมมติเรียกว่าสมมติบัญญัติ สิ่งนี้มีชื่อนี้สิ่งนี้มีชื่อนี้ อันนี้เป็นสิ่งนี้อันนี้เป็นสิ่งนี้ให้ความหมายไปโดยชื่อ แต่แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่เคยเป็นไปตามชื่อดอกมีแต่เกิดขึ้นแล้วเขาก็จะต้องเสื่อมไป เป็นอเนจังอย่างนั้นเป็นทุกขังอย่างนั้นเป็นอนัตตาอย่างนั้น เป็นธรรมชาติเขามาอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่จะมาพูดว่าเส้นผมเกศา จะมาพูดว่าเส้นขน จะมาพูดว่าเล็บมือเล็บเท้า จะมาพูดว่าฟันข้างล่างข้างบนกี่ซี่กี่ซี่ที่ติดอยู่กระดูกข้าง หรือจะพูดว่าหนังพูดว่าเนื้อ พูดกันไปพูดกันไป สุดท้ายมันก็เท่ากับดินเท่ากับน้ำเท่ากับลมเท่ากับไฟ เท่ากับอากาศเท่ากับวิญญาณธาตุอันเก่าและสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ไม่เคยเป็นอะไรอย่างที่โลกเขาให้ความหมายโดยสมมติกัน เป็นของเกิดขึ้นมาแก่มาเจ็บมาตายอันเก่านั่นแหละ และตายแล้วก็สลายลงสู่ความเป็นธาตุอันเก่านั่นแหละ ดินกลับคืนสู่ดินน้ำกลับคืนสู่น้ำลมกลับคืนสู่ลมไฟกลับคืนสู่ไฟ มันก็กลับไปที่เดิมของมันอย่างนั้น เธอใส่ชื่อว่าสิ่งนี้อันนี้เรียกอันนี้เป็นอันนี้ จะพูดจนตายมันก็คือไม่เคยเป็นอะไรอย่างที่โลกเขาให้ความหมายโดยสมมติกันมีแต่การเกิดขึ้นและก็ดับไปสลายไปตามหน้าที่ตามวิถีของเขา นี่ในส่วนของความเป็นธาตุ พูดโดยรวมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่มีชื่ออะไรต่างๆมากมายที่ว่าธาตุ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตมีวิญญาณครองไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณครองต้นไม้ประเภทนั้นต้นไม้ประเภทนี้และกระทั่งสิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณครองจะเป็นโต๊ะเตียงตังตึกรามบ้านช่องของใช้เครื่องถือ พูดกันไปหลายรูปหลายแบบหลายชื่อหลายเสียง แต่สุดท้ายมันก็เท่ากับลงความเป็นสัตวธาตุดินสัตวธาตุน้ำสัตวธาตุลมสัตวธาตุไฟอันเก่า ช้าช้าหรือเร็วมาก็ลงไปสู่ความหมายแห่งดินน้ำลมไฟตายแล้วเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไม่ตายก็เป็นดินน้ำลมไฟอันเก่านี่แหละ สุดท้ายมาแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเต็มอยู่ในโลกที่มีชื่อบัญญัติอะไรต่างๆเป็นเพียงสัตวธาตุเป็นเพียงสัตวธาตุเท่านั้น โอปนิเยโกโน้มเข้ามาหา จิตใจของเราโอปนิเยโกโน้มเข้ามาหาร่างกายของเรา เนี่ยข้างนอกก็ธาตุตัวที่นั่งอยู่ตรงนี้เรียกว่าประตูตัวเนื้อตัวหนังตัวร่างกายของเราอันนี้ก็เป็นเพียงสัตวตัวธาตุที่ประชุมกันอยู่เท่านั้น ประเดี๋ยวก็จะต้องแตกดับพังทลายสลายลงไป จะว่านางนั่นนายนี่นายกอนายขอนายคอนายงอ จะเป็นชื่อนั้นชื่อนี้ก็พูดกันไป แต่สุดท้ายมาแล้วสรีระร่างกายทั้งเขาทั้งเราอันนั้นเป็นเพียงแค่สถานที่ที่ประชุมกันอยู่ด้วยธาตุทั้งสี่ มีดินมีน้ำมีลมมีไฟเท่านั้น พระเจ้าบอกว่าตัวจิตวิญญาณเข้ามาอาศัยสิงอยู่ตรงนี้ที่จะว่าเป็นตัวเราของเรา สุดท้ายมันจะสมมติกันกี่ภพกี่ชาติได้ความหมายกันกี่ภพกี่ชาติจะยึดถืออย่างไร สิ่งอันเป็นธาตุทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ไม่เคยเป็นของของใคร นี่กองพนันเดินทึกกันอยู่ในโลก กระดูกคนเราคนเดียวกระดูกคนคนเดียวที่จิตดวงเดียวที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย จะเป็นคนก็ตามจะเป็นสัตว์ก็ตามจะเป็นอะไรอะไรก็ตาม เมื่อตายแล้วก็ทิ้งซากร่างกายไว้ในโลกอันนี้ ภูเขาจะใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนก็สู้กระดูกของเราที่เกิดตายเกิดได้ไม่ได้ คำว่าน้ำ น้ำดีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหมกน้ำลายน้ำมันขดน้ำมันเหลวน้ำมันไขข้อ น้ำเงินน้ำไข่น้ำหูน้ำตา น้ำมูดน้ำขุด น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เขาว่ามากแล้ว ยังสู้น้ำตาของเราที่เวียนว่ายตายเกิดไม่ได้แต่ละภพแต่ละชาติไม่ได้ ตรงไหนตรงไหนที่เราย่างกายเดินไปหรือไม่ได้เดินไป ในสิ่งตรงนั้นในสถานที่นั้นไม่มีที่ว่างว่าเป็นที่ที่สัตว์ไม่เคยตาย สถานที่ที่เราไปสถานที่เราไปเยือนแต่ละที่แต่ละที่ทุกก้าวเดินแต่แม้กระทั่งสถานที่นั่งที่นอน ล้วนแล้วแต่เป็นซากกระดูกของเราแต่พบหลายภพหลายชาติที่เคยตายไว้แล้วทางนั้น เชื่อว่าดินเป็นของของโลกน้ำเป็นของของโลก ลมเป็นของของโลกไฟเป็นของของโลกอากาศเป็นของของโลกแม้ที่สุดแล้วจิตอันนี้ก็เป็นจิตที่โลกเขาสั่งแต่งไว้ก่อนแล้ว จะสมมติว่าเป็นของของเราเป็นจิตใจของเราเป็นจิตของเรานี่จะสมมติใจที่จนถึงวันตายโดยจะสมมติกี่ภพกี่ชาติจิตก็เป็นจิตอยู่เท่านั้น ไม่เคยมาเป็นของเรามีแต่ความคิดอันเป็นตัวความหลงภายในตัวจิตดังนั้นที่มาสร้างเหตุสร้างผลขึ้นสมมติบัญญัติขึ้นมาเป็นตัวของตัวทางด้านนี้จิตเป็นจิตทั้งนั้น จิตเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุรู้เท่านั้นเอาคำว่าจิตออกไปเอาคำว่าโลกออกไปเอาคำว่าใจออกไป เอาคำว่าวิญญาณออกไป เหลือเพียงแต่รู้รู้รู้ เอาคำว่ารู้ออกไป มีแต่ความรู้สึกรู้ที่ไม่มีชื่อ ผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่มีผู้ชายคนหนึ่งก็ไม่มี ตัวหนึ่งก็ไม่มีตัวของคนคนผู้หนึ่งในจิตตรงนั้นไม่มีมีแต่รู้เฉยรู้เฉย นี่จึงเรียกว่ารู้ไร้ชื่อ เนี่ยเป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์ก็ไม่มีรูปร่าง ไม่มีรูปร่าง ตัวจิตจริงๆไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มตัวจิตจริงๆไม่ต้องถ่ายหนักถ่ายเบาตัวจิตจริงๆไม่ต้องเดินไม่ต้องนั่งไม่ต้องนอน ไม่ต้องยืนตัวจิตจริงๆไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ตัวจิตจริงๆมันไม่หลับไม่นอน เพราะมันไม่มีรูปร่างกาย แต่พอมาอาศัยอยู่ในเนื้อหนังร่างกายที่มันต้องดื่มต้องกินมันก็เลยจะต้องกินก็เพราะว่าร่างกายมันมีความจำเป็นต้องดื่มต้องกิน ร่างกายมีความจำเป็นต้องถ่ายหนักถ่ายเบาร่างกายมีความจำเป็นต้องยืนต้องเดินต้องนั่งต้องนอน และร่างกายนี้ก็มีธรรมชาติในความเป็นไปที่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตายหรือต้องตายด้วยเหตุผลใดๆอันหนึ่งที่มันสามารถเกิดขึ้นในทุกๆขณะอย่างที่เคยอธิบายไว้ในคราวก่อนๆอายุของคนอย่างเรานะมันไม่ได้ยืนยาวเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี หรือหลายๆปี อายุของคนอย่างเราแท้จริงๆนะไม่หายใจเดี๋ยวนี้มันตายเดี๋ยวนี้ เอาที่เป็นปัจจุบันที่สุดไม่หายใจเดี๋ยวนี้มันตายลงเดี๋ยวนี้ หายใจเข้าไม่ออกตายหายใจออกไม่เข้ามาก็ตาย สรุปแล้วเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลจะมีชีวิตเหมือนอย่างเรา บุคคลอื่นและสัตว์อื่น จะมีชีวิตเหมือนต้นไม้จะไม่มีวิญญาณครองจะมีทั้งชีวิต มีทั้งวิญญาณจะมีทั้งมีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณไม่มีทั้งชีวิตไม่มีทั้งวิญญาณเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุที่ประชุมกันอยู่ทั้งนั้น จะหมายสมมติเราอย่างไรก็ช่างมีแต่ธาตุมีแต่ธาตุ คำว่ามีแต่ธาตุพูดเพื่อทราบเท่านั้น แต่สุดท้ายมันแม้แต่คำว่าดินเอาลงไปใส่ในดินเองก็ไม่ได้ เพราะคำพูดหรือตัวหนังสือนั้นมาเขียนกันอยู่ข้างนอกในตัวดินจริงๆไม่มีคำว่าดินในตัวน้ำจริงๆไม่มีคำว่าน้ำในตัวลมจริงๆไม่มีคำว่าลมในตัวไฟจริงๆไม่มีคำว่าไฟ ในตัวอากาศจริงๆไม่มีคำว่าอากาศในตัวจิตใจจริงๆหรือวิญญาณธาตุจริงๆไม่มีคำว่าจิตไม่มีคำว่าใจไม่มีคำว่าวิญญาณธาตุ ในเมื่อมันลงในความหมายเช่นนี้แล้วจะไม่เป็นอนัตตาจะเรียกว่าอะไร ดินเนี่ยเป็นอนัตตาชื่อทั้งหลายก็เป็นอนัตตา แม้แต่สักแต่ว่าดินทั้งนั้นก็เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุ สักแต่ว่าธาตุสมควรแล้ว แล้วธาตุทั้งหลายตำบลเรานี่เมื่อตายไปแล้วขนไปด้วยได้ไหม ก็ขนไปไม่ได้ แม้แต่กระดูกสิ้นเนี่ยก็เอาไปไม่ได้เงินทองกองสมบัติก็เอาไปไม่ได้บุตรลูกมีสามีปัญญาก็เอาไปไม่ได้ เหตุฉะนั้นแล้วเขาแก่เองเขาเกิดเองเขาก็แก่เองเขาก็เจ็บเองเขาก็ตายเองเขา ไม่เป็นแทนกันไม่ได้หรอก มีแต่ตัวจิตตรงที่โง่เขาเลยชอบจะไปคิดแทนคนอื่นเขา เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา สอนใจของเรามีความรู้ตื่น สอนจิตสอนใจของเราให้มีความรู้ตื่น สอนจิตสอนใจของเราให้มีความรู้เท่า ยึดอะไรยึดเอาของที่มันเกิดขึ้นมาตาย ดินมันเป็นของเกิดขึ้นมาตายเป็นน้ำมันเกิดขึ้นมาเป็นของตายเป็นลมมันเกิดขึ้นเป็นของตายเป็น ไฟเกิดขึ้นเป็นของตายเป็นมีแต่ตัวจิตนั้นมายึดเอาของที่มันแก่มันเจ็บมันตายเป็นจิตนี้ก็เลยให้ความสมหมายและความสมมติว่าเราเป็นผู้แก่เราเป็นผู้เจ็บเราเป็นผู้ตาย ทั้งที่จิตนี้คำว่าเราหรือตัวเราไม่มีอยู่จริง มีแต่สภาพความรู้สึกรู้ที่ไม่มีรูปร่างจิตจริงๆมันไม่ดีมันไม่ชั่ว ตัวจิตจริงๆมันไม่ดีไม่ชั่วตัวจิตจริงๆมันไม่สุขไม่ทุกข์ เหตุที่มันวิ่งไปหาดีหาชั่วเพราะว่ามันหลงกองสังขาร จิตจริงๆเป็นสภาพรู้เฉยๆแต่ว่าสุขก็ตามทุกข์ก็ตามดีก็ตามชั่วก็ตามมันจรพัดผ่านเข้ามาให้รู้เท่านั้น แต่ด้วยความโง่ของไอ้ตัวจิตนี่ไม่เคยทราบมาก่อนจึงไปยึดถือเอามาเป็นอารมณ์เสีย จึงกลายมาเป็นอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ เพราะตัวจิตยึดจิตว่าจิตเป็นเรา ทั้งที่ตัวจิตนี้ไม่มีรูปร่างแห่งความเป็นเราเลยแม้สักนิดเดียว เป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์ ผู้หญิงมีตรงไหนผู้ชายมีตรงไหนไม่มีดอก ให้ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีผู้บวชก็มีผู้ไม่บวชก็มี พูดเป็นภาษาธรรมเรียกว่าสัพโพสุนโยคนคนหนึ่งไม่มีผู้หญิงจะมาได้อย่างไร ผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายก็ไม่มีผู้บวชก็ไม่มีผู้ไม่บวชก็ไม่มี เพราะเป็นสักแต่ว่าธาตุเสมอกัน ในเมื่อเห็นความหมายเป็นอย่างนี้แล้วจะให้ความสำคัญมันหมายว่าเป็นตัวเราตัวเราได้อย่างไรในเมื่อมันไม่เคยเป็นเรามาแต่ต้น เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุเท่านั้น ย้อนกลับเข้ามาหาจิตใจตอนนี้ว่าเพราะไอ้ตัวจิตมันไม่เคยเห็นตัวมันเองว่าตัวมันเองเป็นอนัตตามันจึงสมมติว่าตัวมันเองเป็นเราเป็นเราเป็นเราขึ้นมาทั้งที่ไอ้ตัวจิตตรงนั้นไม่มีรูปร่างเลยแม้สักนิด จะมาเรียกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายได้อย่างไร จะมาเรียกว่าเป็นตัวเราของเราได้อย่างไรในเมื่อไอ้ตัวจิตเรานี่เป็นเพียงอันเป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์ไม่มีรูปร่างอย่างอยู่แล้วในตัวจิตนี่ จึงเรียกว่าดูใจดูใจ ดูด้วยสติดูด้วยปัญญา ดูด้วย วิปัสสนา เอาอะไรดูเอาความภาคความเพียรของเรานี่ดูจิตดูใจของเรา ทุกอย่างมันเกิดไปตามเหตุผลของมัน ธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติ ขยายความให้กว้างออกและให้ชัดเจนขึ้น คำว่าธรรมชาติ ธรรมชาติของการเกิดแล้วมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้และก็ตายกัน คำว่าธรรมชาติจะว่าเป็นอะไรก็ช่างของเกิดของแก่ของเจ็บของตายของเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงระดับไป อันนี้ขยายโดยกิริยา ธรรมชาติที่เป็นกิริยา บุญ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  การคิดดีทำบุญเป็นบุญผลของความเอกความเป็นบุญนั่นก็เกิดความสุขขึ้นมา อันนี้ก็เรียกว่าธรรมชาติของการทำบุญที่มีความสุขปรากฏขึ้นในขณะที่ทำแม้ที่สุดในขณะที่คิดจะทำมันก็เป็นความสุขขึ้นมาแล้ว แต่ตัวบาปเองก็เป็นธรรมชาติของบาป บาปเป็นธรรมชาติของบาปเมื่อทำบาปแล้วความทุกข์และความเร่าร้อนจะปรากฏขึ้นแม้ที่สุดแล้วแม้จะคิดจะทำมันก็เดือดร้อนแล้ว ตัวบุญตัวบุญ ทำบุญแล้วเกิดความสุขทำบาปแล้วเกิดความทุกข์ มุ่งพิจารณาให้เห็นว่าบุญกับบาปอันนี้เป็นกองสังขารที่ปรุงออกมาจากตัวสมมติคือตัวจิตตัวใจที่สมมติตัวเราเป็นเราตัวสมมติให้มันเป็นตัวเราขึ้นมา ทำเหตุให้เกิดการดับทุกข์ทำเหตุให้เกิดการดับทุกข์ปฏิจจนิโรธาหรือสมุจเฉทประหาร โดยการได้ศึกษาอย่างช่ำชองในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา รวมลงมาหาตัวสติปัญญาผู้รู้ตื่นผู้เบิกบาน มองเห็นอะไรเห็นอะไรเป็นเพียงสักแต่ว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น จะเอามาเป็น อารมณ์ภายในจิตในใจไม่ได้ อย่าว่าแต่สิ่งที่ทำให้เกิดอารมณ์ได้เลยแม้กระทั่งไอ้ตัวจิตผู้รับรู้อารมณ์เองก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่จิตของเราอย่างเช่นว่าดูเหตุดูผลดูเหตุดูผล หลักธรรมชาติธรรมชาติของดี ผลก็คือ ความรู้สึกดี ธรรมชาติของผลชั่วมันก็คือความทุกข์และความเดือดร้อนใจ ธรรมชาติของจิตที่ฝึกดีแล้วไม่ยึดมั่นสำคัญหมายว่าเนื้อหนังร่างกายในจิตใจนี้เป็นเรา ธรรมชาติของการพิจารณาอย่างนี้นำไปสู่การไม่ยึดธรรมชาติของการไม่ยึดก็คือสติปัญญาที่มีความรู้เท่าทันทำเหตุแห่งสติปัญญาที่มีความรู้เท่าทันแต่ว่าเกิดจากปัญญาสะสม จนต้องมีความรู้แก่ใจว่าอะไรอะไรอะไรที่มันปรากฏขึ้นเป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น เมื่อพัดผ่านเข้ามาสัมผัสตกต้องในองค์โลกองค์โลกมันก็ปัดตกสมดเพราะมันไม่เป็นที่เป็นไม่ถือเป็นอารมณ์ของใจ นั้นไปปล่อยวาง เห็นชัดถึงขนาดนั้นจะไม่ปล่อยวางได้อย่างไร ก็ในเมื่อว่ามันไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นตัวตนบุคคลเอาเข้าอะไรเอาเราอะไรที่ไหน เป็นเพียงสภาวะธาตุเป็นเพียงสภาวะธาตุเท่านั้น เหตุของบาปผลก็คือความทุกข์ เหตุของบุญผลก็คือความสุขเหตุของการละบาปละบุญมันก็ถึงพระนิพพาน ธรรมชาติของการเวียนว่ายตายเกิดทั้งฝ่ายดี มันจะเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ธรรมชาติของการทำเหตุแห่งฝ่ายชั่วและหมุนไปเกิดตามอำนาจของกรรมชั่ว ก็เป็นธรรมชาติของกรรมชั่วอีกอย่างหนึ่ง ธรรมชาติของกรรมมัคยมประพฤติปฏิบัติเพื่อปล่อยเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวาง การทำเพื่อการปล่อยการวางอันนี้มันก็ก้าวถึงความเป็นผู้หลุดพ้น ก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งอะไรอะไรมันมีหลักเหตุผลเท่านั้นเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีการเกิดไปอย่างนี้ต้องมีการดับสลายไปอย่างนี้ มีแต่สิ่งที่ไม่เกิดเท่านั้น ที่จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่มี ตัวคือตัวไม่เกิดจะเอาอะไรมาแก่ตัวไม่เกิดไม่เกิดมาเป็นตัวจะเอาอะไรมาเจ็บไม่เกิดมาเป็นตัวจะเอาอะไรมาตาย เพราะมันไม่มีอะไรเกิด มีแต่สิ่งที่เกิดเป็นทางนั้นที่จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทางนั้นที่จะต้องแปรผันเปลี่ยนแปลงและก็ดับไป สิ่งไม่เกิดสิ่งที่ไม่เกิดจะมาตายไม่มี มีแต่สิ่งที่เกิดทางนั้นที่จะมาตาย ตัวไม่เกิดตัวไม่เกิดสิ่งที่ไม่เกิดจะเอาอะไรมาตายมันไม่มีอะไรตาย มันถึงเห็นชัดถึงขนาดนั้น ถึงเรียกว่าดูแล้วสิ่งที่มีสมมติบัญญัติสิ่งที่มีชื่อทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแล้วแต่เป็นจุดสัตวธาตุประชุมกัน สุดท้ายมารธาตุทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นสิ่งที่โลกเขาสร้างแต่งไว้ก่อนแล้ว เป็นสิ่งที่โลกเขาสร้างแต่งไว้ก่อนแล้ว จึงว่าดูให้ชัด อย่าปล่อยให้มันไหลไปตามการสัมผัสถูกต้อง คำว่าอยู่เหนือโลกคำว่าอยู่เหนือโลกก็คืออยู่เหนือปัสสะ คำว่าอยู่เหนือโลกคำว่าอยู่เหนือปัสสะ ก็คืออยู่เหนือทุกข์โดยประการทั้งปวง อยู่เหนือ รูปสักแต่ว่ารูปจิตเหนือรูปโดยประการทั้งปวงรูปร่างกายสักแต่ว่ารูปร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้และก็ต้องตายไป รูปสัตวรูปรูปกายสัตวรูปร่างกายแต่จิตเหนือรูปร่างกายโดยประการต่างปวง เวทนาสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอุเบกขาก็ตาม เวทนาสัตวเวทนาจิตเหนือเวทนาโดยประการต่างปวง สัญญาความจำสัญญาความจำจำสิ่งนั้นได้จำสิ่งนี้ได้สัญญาความจำได้ไม่รู้จิตนี้เหนือสัญญาความจำได้ไม่รู้โดยประการทั้งปวง จะเรียกว่าสัญญาสัตวสัญญาจิตเหนือสัญญาโดยประการทั้งปวง สังขารความคิดปรุงแต่ง สังขารสัตวสังขารจิตเหนือสังขารโดยประการทั้งปวง วิญญาณตัวรับรู้สัตววิญญาณตัวรับรู้จิตเหนือวิญญาณโดยประการทั้งปวง มันอยู่เหนือกันเข้ามาเหนือกันคือมายึดเอารูปเป็นเราไม่ยึดว่าเวทนาเป็นเราไม่ยึดว่าสัญญาความจำเป็นเราไม่ยึดว่าสังขารความคิดเป็นเราไม่ยึดว่าวิญญาณโลเทโรอยู่เป็นเรา เพราะเป็นเพียงสัตวธาตุ เป็นเพียงสัตววิญญาณธาตุเท่านั้น ไม่ได้จัดว่าเป็นสัตว์เป็นตัวตนเป็นของของตนเป็นบุคคลเป็นวัตถุสิ่งของอะไร เพราะเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุเป็นสักแต่ว่าวิญญาณธาตุ ไม่ทราบมันเป็นใครมาแต่ไหน เราลองคิดอนุมานขึ้นมาดูว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแม้มีอยู่มีชื่อตามความหมายสมมติที่เราทราบกัน พอถอดชื่อทั้งหลายออกไปแล้วไม่ทราบจะพูดอะไร ไม่ทราบจะพูดว่าอะไรไม่มีอะไรจะมาพูด สุดท้ายมาแล้วเราบ้าให้ราคาให้ค่าขึ้นมาเอง และก็มาวิ่งแสวงหา ได้วิ่งแสวงหากันแบบไม่สิ้นสุด พอหลงในความหมายสมมติ สุดท้ายมันจะสมมติว่าเป็นชื่ออะไรก็ช่าง มันก็จบลงในความหมายเดียวเป็นสักตวาธาตุ ที่ประชุมกัน พอไป